สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่สระบุรีนะครับพี่น้องค่ะ อ่ากำลังจะเดินทางนะครับ ไปถ่ายหนังภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกนะครับพี่น้อง ภาพยนตร์ในฝันนะครับพี่น้องค่ะ ขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้จากพี่พจน์อานนท์นะครับพี่น้อง เป็นภาพยนตร์ที่เบิ่งตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้องค่ะแต่กี้เขาเป็นผู้เบิ่งบ่คิดว่าฝันว่ามื้อนี้จะได้มาเป็นนักแสดงพี่น้อง ฝันแบบเป็นจริงมากเลยพี่น้องเคยคิดอยู่เด้พี่น้องว่า เออครั้งหนึ่งอยากไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้จังเลยสำหรับพี่น้องค่ะ โชคชะตาบุญสัมพันธ์บุญนำพาอีหยังกับบรูพี่น้องค่ะ ได้มาพ้อกันกับเพิ่นดีใจหลายพี่น้องค่ะ ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวตุ๊บตับสิถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิงเด้อพี่น้องเด้อว่าบรรยากาศในกองถ่ายจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงพี่น้องค่ะ แต่ว่าหูแต่ว่าได้ไปถ่ายที่น้ำตกตายายบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเมื่อวานนี่แอบไปซองเบิงแล้วพี่น้องค่ะ อืมเดี๋ยวจะพาไปเบิงไปชมนะคะ ไป
ตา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 
กินข้าวนะคะ
โอ้ยแพ้ทักว่าแพ้ ตาย แพงอ่ะ ตายเปียก
Behind the scene นี่
ไม่มีอะไรเป็นของเราหรอก
เข้าใจว่าเรา
ทุกอย่างเราต้องคืนธรรมชาติไปหมด
ล็อกนิดนึง
บรรยากาศนะคะ
อ๋อมีแฟนคลับตาม
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลย
แต่งสวยเหรอ
สวยดิลูก แม่ต้องสวยตลอด
สายสวย
สายสวย เออ
เดี๋ยววันนี้เราต้องคู่กันด้วย
การันตีจากช่างนะคะ มาจากบ้านเดียวกัน
บ้านอะไร
คนอีสานคือกัน
ชื่อคนเมลเบิร์นอย่าหนู
สาธุเด้อ เรื่องนี้เราก็คู่กันใช่ไหมคะ
ใช่
อืมเจอกันอีกแล้ว
หรือแม่ลูกก็มี
นึกว่าพ่อไม่มานึกว่าพ่อไม่มาตอนแรก แต่งหน้านะคะ วันนี้ช่างบายหน้าให้นะคะทุกคน
จ้า หวานหวานใสๆเป็นชาวบ้านใส
ช่างชายาว่าอะไรคะ ชายา
ๆไม่มีอย่าพูด
อ๋อ เร่งแล้ว เราก็ยังมีบันทึกคลิปไว้เนาะ
ใช่
อืม
จะให้เดินมาเอง เดินมาจ้า
ใส่ใส่ฟิลดารา
อืม
ไม่เลยเราแต่เดินได้แต่ว่าแค่มันจะอยู่ไม่ทน
คนต่อไปมาจ้า
เอาอียศนี่
ขอบคุณช่างนะ
โยศเล่นด้วยเหรอ
เล่นสิไปแต่งหน้า
นี่เล่นด้วยเหรอ
เล่น
เอ้าให้บอกไม่มี ไม่ได้บอกไม่บอกไม่ได้บอก
เพราะนี่เขาอยู่กัน
พี่น้อง พี่พจน์อานนท์รับจับข่อยกอดกับเจ๊แตว น้ำตาข่อยสิไหลพี่น้อง แต่ว่าทายพอท่านตอนกอดกันพี่น้องค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่น้อง อันนี้ พี่สงครามนะคะ อันนี้อาโคยนะคะ อาโคยกำลังแต่งหน้านะคะ ตัวจริงเสียงจริง ดูตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอ่ะ จนตอนนี้เขาเป็นบ้าวท่านเจ้าแล้ว <laughs> นึกว่าภาคนี้เราจิบมาเพราะว่า มันเป็นมันเป็นพื้นบ้านเนาะ อืม ขอบคุณค่ะ เนี่ยเจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว ชอบ ชอบมาก ชอบมาก วันนี้วันที่สามแล้วค่ะ วันที่สามแล้วนะคะ
Day สาม
อืม
Day สามเป็น day ใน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 
อาหารเราวันนี้เลิศมากเลยเหมาะกับ หน้าหนาวมาก วันนี้พี่มีพี่เอแคร์ด้วยนะคะ จาก เพจจือปากนะคะทุกคนค่ะเลิศเลิศ <coughs> จะเบิ้งเพื่อนพี่น้องมันนี่แต่พ่อเพื่อน เดี๋ยวแต่งตัวแล้วสิขอถ่ายรูปกับเพื่อนพี่น้องค่ะ หืม ตัวจริงเสียงจริง <laughs> หัวเราะแล้ว ชอบพี่เขาถักเปียนะน่ารัก
กล้องวงจร
สวัสดีทุกคนวันนี้เราเจอกับเชฟแถวตัวจริง
สี่สิบเก้าทับสี่สิบเอ็ด
สวัสดีทุกคนเจอเชฟได้ที่
สี่สิบเก้าทับสี่สิบเอ็ด
กรุงเทพ
สัตว์ ถนนพุทธมณฑลสอง
สวัสดีทุกคนเชิญเจ๊แต๋วได้ที่
สี่สิบเก้าทับสี่สิบเอ็ด
พุทธมณฑลสายสี่
เขตทวีวัฒนา
กรุงเทพ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ สัตว์
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเจอกับอาเคย
สวัสดีครับอีแม่
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงอาเคย มีอะไรจะบอกกับแม่ไหม
ครับอีแม่เอ่อ โค้ยสีตั้งใจเลี่ยน
อ๋อ
โค้ยสีแข็ง
ฮะ
แรงไปอีแม่นะครับ
อ้าว
อะไรอีกนะ
<laughs> ก็จะตึง
โค้ยสีตื่น แต่เศร้าใส่บาตรกับคุณแม่ครับ
อ๋อ วิ่งวักได้เหี้ยมาก วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันนะคะทุกคน
ครับผมเดี๋ยวรอดูได้เลยครับ
เออไอ้ายเป็นคนจังหวัดใดก่อน
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
โอ้ข้อยเป็นคนชัยภูมิ
อ๋อชัยภูมิ
บ้านเดียวกันพี่น้องคนอีสานคือกัน
ครับ <chuckles> คนอีสานด้วยกันนะครับ
ฝากติดตามหน่อยนะคะ
ครับสวัสดี
พี่น้องมื้อนี้มาถ่ายหนัง อืมได้ทรงผมใหม่เด้ ฮี ตาฮักบ่ บ่แม่นผมแท้เด้พี่น้อง วิกเด้นี่ โอ้เพิ่นก็ตัดได้ตาฮักแต่พี่น้องขา เออ เนียนบักคัก น่ารักบ่อืม ผ่านบ่ <laughs> ชื่นชอบ ชื่นชอบ เออ ผมทรงนี้ น่ารักไหม <chuckles>